จะมีเกมให้เล่นแล้วกันนะเป็นเกมที่แบบให้ลูกค้าเนี่ยเลือกว่าจะให้เช่าพระกับใคร โดยผมจะมีเจ้าการ์ดตัวนี้นะฮะเป็น2แผ่นนี้เนาะนะครับแผ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นผมนะฮะแผ่นหนึ่งจะเป็นของเป้อารักษ์นะครับ
วันนี้นะฮะดูว่าเป็นเซียนเอ็มหรือเซียนเป้นะครับเอาคนไหน
โอ้โหเจอเขารูปหล่ออีกแล้ว
โอเควันนี้เป็นเซียนเป้ดูก่อนนะครับ ปิดตายันยุ่งเหรอยันยุ่งของอะไร
ยันยุคของหลวงปู่เอี่ยม
โอ้โหนะอันนี้ผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อน
ได้ครับ
เนี่ยไม่ใช่เนื้อทองคำครับถ้าเป็นพระทองคำก็จะคนละเนื้อกัน
ใบสั่ง
อันนี้ดูสารลมดำ
ใช่เพราะว่ามันไม่มีรอยตะไบเห็นชัดเลยอันนี้หน้าไม่เหมือนนั้นมันต้องมีตะกรุดปะ
มีอยู่ข้างล่างป่ะ
นะถ้าไม่มีตะกรุดนี้ถือว่าเก๊เลยนะ
สงสัยมั้งดูองค์อื่นหน่อย
มีอีกเหรอ
ร้องแล้วเป็นไงล่ะร้องแล้วเป็นไงล่ะ สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะวันนี้เนี่ยเราจะมาเช่าพระหน้าร้านกันนะฮะแต่วันนี้เนี่ยจะมีเกมให้เล่นแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่เป้อารักษ์เนี่ยเขาจะมาที่ร้านด้วยนะฮะเขาบอกว่าจะมาร่วมทำคอนเทนต์ด้วยกันก็เลยคิดเกมขึ้นมาเกมหนึ่งนะเป็นเกมที่แบบให้ลูกค้าเนี่ยเลือกว่าจะให้เช่าพระกับใครนะโดยผมจะมีเจ้าการ์ดตัวนี้นะฮะเป็น2แผ่นนี้เนาะนะครับแผ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นผมนะฮะแผ่นหนึ่งจะเป็นของเป้อารักษ์นะครับก็ให้ลูกค้าเลือกว่าจะหยิบได้เป็นใครนะฮะถ้าเป็นคนคนนั้นเนี่ยก็จะให้เขาดูพระให้วันนี้ผมเองนะฮะใครหยิบเจอผมเนี่ยผมจะซื้อพระในราคาที่แบบทุบแล้วทุบอีกนะฮะแต่ถ้าเป็น หยิบได้เจอพี่เป้นะพี่เป้ก็จะใจดีนะถ้าแบบเป็นพระแท้ก็จะมีโอกาสได้เช่าในราคาที่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยที่มานะฮะจะเป็นใครนะครับแล้วก็จะหยิบการ์ดนะฮะได้พี่เป้หรือพี่เอ็มนะเดี๋ยวไปรับชมกันครับ
ผมมาหาข้อมูลนะครับแล้วก็เอ็มก็ประสบเคราะห์กรรมเนาะ
มีปัญหาครับเป้
มีปัญหา
พอเป้มาปุ๊บมีปัญหาเลย
ใช่ครับผมก็เลยต้องทำงานแรกครับผมโดยการมารับดูพระ ให้นะครับโดยคนที่มาปล่อยพระในวันนี้เราจะต้องเลือกกันว่าจะให้เซียนเป้หรือเซียนเอ็มดูจับได้คนไหนโชคดีกว่า
วันนี้พี่เป้เป็นบทพระเอกครับผมเป็นผู้ร้ายฮะก็ถ้าใครมาเจอผมผมก็จะทุบหนักๆเลย
อ๋อ
กดหนัง
แล้วผมจะดูออกก่อนไหมว่าแท้ไม่แท้เนี่ย
ได้ฮะเป้เขาน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ2 ปีกว่าแล้วในการเรียนรู้พระเครื่องนะครับผมว่า2 ปีนี้ก็ทำให้เป้ซึมซับแล้วก็ได้รายละเอียดแตกฉานเดี๋ยววันนี้มาดูแล้วกันว่าถ้าใครหยิบมาได้ชื่อพี่เป้เนี่ย ผมบอกเลยฮะท่วมครับ
ท่วม
เลือดท่วมฮะ
สวัสดีครับมาแล้วครับมีคนรออยู่นานแล้วนะครับสวัสดีครับนาเชิญเลยครับ สวัสดีครับเชิญครับพี่เข้ากล้องกันเชิญเลยครับพี่
เดี๋ยวช้านะพี่
รบกวนด้วยครับวันนี้นะฮะดูว่าเป็นเซียนเอ็มหรือเซียนเป้นะครับเอาคนไหน
เอาสองคนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ฮะตามกฎครับนะ
แต่ว่า
เขาอยากได้สองคนหรอสองคน
ได้
เอา2 คนเลยปกติชอบเบิ้ลเลยครับหัวเราะคุณแม่หัวเราะ
ที่ใครอ่ะ
เปิดเลยครับหมุนเลยหมุนเลยหมุนหมุนมาเลยหมุนมาเลย
ชอบเบิ้ล
อ้าวโอ้โหเจอเขารูปหล่ออีกแล้ว
โอเควันนี้เป็นเซียนเป้ดูก่อนนะครับน้าได้โชคดีแล้วปิดตายันยุ่งเหรอยันยุ่งของอะไร
ยันยุคของหลวงปู่เอี่ยม
โอ้โหนะ
ครับ
ผมไม่ค่อยชัวร์อันนี้ผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อน
ได้ครับเห็นเลื่อนเนาะ
เดี๋ยวให้เซียนเป้เปิดตำราก่อน
ได้ครับได้ครับ
อุ้ยเอาแล้วเจอจริงๆด้วย
นี่นะฮะหลังจากที่เซียนเป้ได้เห็นตำราเปิดดูเพื่อ
รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ
เรียนรู้นะครับว่ามันตรงกับบล็อกกับพิมพ์ไหม
ศึกษาสะสม
ดูจากพิมพ์แล้วแปลกๆนะ
ไม่แปลกแท้เสมอไม่แปลกหนังสือกับองค์พระเหมือนกันเปียบ
ฮะ นะซื้อหนังสือไปไหมเดี๋ยวผมขายหนังสือให้นะดูที่บ้านด้วย
อ่ะ มันต้องปล่อยนี่ก่อนได้หนังสือซื้อได้
อ๋อต้องปล่อยพระก่อน่แพงไหม
ใช อะไร
นั่นน่ะ
นะ
แหวน
4,000 บาท
อันนี้ทับทิมปะ
ทับทิมสยาม
อ๋อแล้วพิมพ์กรอบ
ทับทิมก่อนเสียงเราเย็น ทับทิมก่อนเสียงเราเย็นเจอกัน
ไม่เกี่ยวเลยพี่เป้กำลังเครียดไม่พี่เป้กำลังเครียดคือไม่อยากให้พี่เป้เครียดครับผมก็ entertain พี่เป้นะฮะ
ขอบคุณมากเอ็มแต่ว่ามึงไม่ได้ช่วยให้กูหายเครียดเลย
พี่เป้ดูจากพิมพ์เลย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังดูพระอยู่นะฮะเพราะพระองค์หนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลาในการดูนานเพราะว่าเนื้อทองคำเนี่ยเป็นเนื้อที่หายากและสร้างน้อย
เสียเวลาไหมพ่อหนุ่มโทษทีนะ
ไม่เลยครับเพราะว่าเวลาดูพระผมก็ใช้เวลาดูนานเหมือนกันนะฮะก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
เอ็มบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เนื้อทองคำครับถ้าเป็นพระทองคำก็จะคนละเนื้อกันครับ ขออนุญาตนะครับ
ใช่
ได้ครับ
ไหนมีอะไรปล่อยอีกครับมีอะไรบ้าง
ต่อยอ่ะ รุ่น3อันนี้แกะได้อันนี้แกะได้ต้องเอาที่แกะได้ดูดีกว่านี่เหรียญเลื่อนนะ
ครับ
เนี่ยเลื่อนเหมือนกัน
ทองแดง
ถามว่าพี่วันนี้เป้เอารถเลยมาผมไปขีดข่วนรถเป้หน่อย สวดพระผมเก๊ครับ
หาเรื่องให้กูเนี่ยดูก็ไม่เป็นเนี่ย
ได้มาไงฮะ
ได้มานานแล้วผมสะสมอ่ะจริงนะว่ามันแท้หรือปลอมอ่ะเราอยากจะเก็บพระแท้ๆไว้ใช่ไหม
อ๋อ
ปล่อยได้ก็ปล่อยเราสามารถไปต่อยอดซื้ออื่นได้ใช่
ผมว่านี่ไม่ชัด
นั่นที่พี่เป้ฟันมาแล้วนะฮะอันนี้ผมก็ดูเพิ่มเติมไปเพราะว่าอย่างที่บอกวันนี้นะโชคดีเจอพี่เป้นะฮะ
ไม่รู้
ถ้าเจอผมนะฮะผมบอกเลยฮะ ถูกครับอันนี้คือยังไม่ได้คม
ไม่คมได้
มากแต่บอกได้นะไม่โกรธกันนะ
โอ้โหจะกดมาทำไมเดินทางมาตั้ง600 โลแล้ว
อุ้ยพูดอย่างนี้ก็โกรธแล้ว ได้ยินป่ะล่ะก็600 โลแล้ว
ก็เราอยากจะมาหาผู้รู้รุ่นใหม่ไง
อันนี้เนื้ออะไรครับนะ
ได้เนื้อทองแดงกับไหลทองรุ่น3
วันนี้เรา เข้าแบบสู่โหมดมืออาชีพ
เนี่ยแถวนี้แล้วนะ
เจอน้าวด้วยน้าวใจดี
ทองแดงรอยมันก็ไม่ใช่รอยไม่ใช่รอยตะไบไม่มีอ่ะ
โอ้ยโทษโทษโทษ นี่อ่ะเห็นไหม
ใช่ไหมถูกไหม
ใช่ฮะ
ดูให้หน่อย
รายละเอียดเนี่ยตามที่เห็นเลยครับมันจะต้องมีจุดตำหนิที่เหมือนกันคือถ้าบอกปั๊มมาใหม่เนี่ยรายละเอียดมันจะบวมกว่าพวกเนี่ยรายละเอียดคือในหนังสือมันจะคมกว่า นะครับคืออย่างที่บอกว่าผมไม่รู้ว่านาได้มายังไงไงแต่ว่าพระ
ก็ไม่เป็นไรเขาเลยรู้สึก เดี๋ยววันหลังเราก็เอามาตามคำใบสั่ง
ใบสั่งต้องไปนู่นนะไปสอนอไปจ่ายมาจ่ายนี่ไม่ได้นะ
อันนี้ไม่เป็นสาขาย่อยอ่ะ
ไม่ใช่ฮะอันนี้ร้านพระไม่ใช่สอนออันนี้ใบสั่งเลยฮะจราจรปะ
อ๋อ ใบสั่งที่น้องสั่งให้เอาพระแบบนี้
อ๋อ ไม่บอกแต่แรก ใบสั่ง
อันนี้รุ่นสารลมดำอันนี้คม
ไปให้พี่เป้ดูต่อ
ดูต่อไป
ใช่เพราะว่ามันไม่มีรอยตะไบเห็นชัดๆเลย
เพราะว่าจริงๆพระเนี่ยนะเข้ามาจากที่เดียวกันหมดเลยใช่ไหม
ไม่มาสองสามที่ขายปล่อยไม่มั่งอะไรมั่ง
ที่ อันนี้แจ้งนะเลย
อันนี้หน้าไม่เหมือน
มีอะไรน้องบล็อกอะไรมีหลายบล็อกนะมันสามอ่ะ20 กว่าบล็อกนะ อ้าวจริงๆต้องหาบล็อกที่ใช่เลย เดี๋ยวไปสอน น้องเองหาบล็อกที่ใช่
รบกวนด้วยครับ สอนผมหน่อยครับ
สอนจระเข้ว่ายน้ำแล้วนะ
สอนได้
ระวังโดนจระเข้กัดนะ
ไอ้ทีไฟเป๋กันนะมันเยอะบล็อกอะแบบหลวงพ่อแดงอะบล็อกเดียวกับไอ้ช้างป้องมีอะไรไหนบล็อกที่
ช้างป้องไม่มีเนื้อทองแดงลมดำแล้วนะ
มีไหม
ไม่มี
มีอาปาก้า
มีอัปปาก้า
อ๋อไม่ได้
สอนจระเข้ว่ายน้ำแล้วกัดแล้วเลยนี่
พูดเล่นพูดเล่น
งำงำไปเลยฮะผม
เฮ้ย
โอ้ระฆังมาเลย
วาง
ดูว่าระฆัง
ก่อนเลยฮะบึบ
ดูว่าระฆังเดียว
โหพี่เป้เจอของหนักวันละครั้ง
มิ่งวัดกกผมเด็กวัดกก
นะ
โทนแค่เด็กวัดเรา
เมื่อก่อนตีกันบ่อยนะวัดกกวัดสิงห์
ผมเนี่ยสิงหราชพิทยาคมรุ่นสุดท้ายมศ.5 จริงเลย
จริงไหมฮะเมื่อก่อนมีเรื่องกันบ่อยเลย
ก็หลวงพ่อไปก็บอกว่าหลวงพ่อเอี่ยมอย่าไปยุ่งเขานะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วนี่เราก็น้าเมื่อก่อนก็มีเรื่องกันบ่อยใช่ไหม
ไม่ไหวสู้ไม่ไหวอ้วน
อ๋อวิ่งเร็ววิ่งเร็วใช่ไหม
วิ่งไม่ไหวอ่ะนี่หลวงพ่อไป
โอ้โหทำไมพระเยอะจังเลยเนี่ย
หลวงพ่อไปไว้กำแพงพระพี่ชายคนนี้สมัยก่อนอุตภเปานะใครมีพระนะที่ยิงไม่เข้านะเอาไปเลย2 ล้าน ก็ยิงหน้าไว้กำแพงอ่ะถ้ายิงหันหน้าไปด้านว่าหลวงพ่อไปพระอะไรก็แล้วแต่ยิงไม่เข้า
ก็ที่เขาเอาไปทำหนังไง2499ไง
ไม่รู้ตอน
อู่ตะเภาไงแถวนี้มันเถื่อนไงไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ก็คิดว่าอย่างนั้นอ่ะองค์นี้
ไปเมื่อกี้อยู่ไหน มึงจับได้องค์คนนี้นะ
เฮ้ย ไปไหน
กูไม่ไปแล้วกูอยู่ที่แฮนด์
ไปไหน
ไอ้พูดอย่างนี้ไม่เป็นไร
เลย เฮ้ย ป้ายหน้าชนเว้ยกูไม่ไปแล้วกูอยู่ที่แฮนด์ดู
ไปไหนไป
บุยมแท้เนี่ย
นี่เห็นไหมฮะ
แรง
แท้ไม่แท้ต้องลองดูกำก่อนเลยคุณไม่ขอมีดหน่อยไหม
นะ โอ้ไม่ได้
ไม่ใช่
มีไม่ไหว
ทำไมลุกเร็วจังเลยอ่ะ
เหมือนรู้เลยว่าต้องแทงนะ
นะ
โดนยิงยังไม่เข้าเลย
ไม่เข้า
เพราะเลยว่าพระบังกระสุนเนี่ยโอ้เริ่มเลย
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้นะโม
อันนี้แตกอันนี้ไม่หยกอันนี้ไม่แตกแน่อันนี้เป็นโลหะ
อ๋อก็ให้สองคนนี้ช่วย
ช่วยทั้งคู่ช่วยหมด
เบญจภาคีนี่สายเหนียวเลย
นี่อันนี้ของวังหน้า
นี่วังหน้าอันนี้วังหลังอันนี้
ไม่อันนั้นนะเอาไป
ไม่เกี่ยวนะ อ๋อ
อย่าไปยุ่งแกไม่ได้
โอเคอย่าไปยุ่งนะคืนก่อนไม่ยุ่งละ
อยู่เฉยๆลงไป
ก็บอกว่าอย่าไปยุ่งผมก็คืนดิ
ลงไปไอ้ดูเป็นไอ้นี่เป็นวิทยาทาน
อันนี้ชินราชใช่อินโดจีนไหมฮะ
ที่พิษณุโลกสองหน้า
โอ้พี่เป๊กเก็บพระเลยพอ นี่จริงๆเนี่ยเอางี้นะผมบอกตรงว่าพระที่ได้มาเนี่ยที่มีเนี่ยส่วนมากเป็นพระแบบเก่าแล้วแบบเป็นพระที่แบบหายากมาก
ฮะ ครับครับครับ อืม ใช่ ใช่ ใช่
คือถ้าถามว่าโอกาสที่มันจะแท้มันค่อนข้างยากเนอะอันนี้น้าเข้าใจเนอะอย่ามือบังกล้องนะฮะ
มันยาก ครับโบราณเข้าใจ อ๋อ
โชว์แหวนเลยครับ
เขาแหวนหน่อย
ทับทิมนะทับทิมกรอบ
ทับทิมยาม
เฮ้ยอีกทีฮะเดี๋ยวก็กินเลยนี่
ไม่ใช่รู้
แดงขนาดนี้
โหมันแวบๆไปหมดแล้ว
เพชรใช่ไหม
พลอย
พลอยใช่ไหม
พร้อมพลอย
อันนี้พลอยพม่าป่ะ
พลอยเกาะสอง
อ๋ออันนี้เพชรน้ำอะไรฮะ
เพชรน้ำเอกเลยว่าจะบอกเพชรน้ำโทแหม
อย่าบอกน้ำประปานะ
เนี่ย
ไปแล้วดูพระต่อดีกว่า
ดูภาพต่อเลย
ไปแล้วอาจารย์มึง
พอเจอนะฮะผมก็ไปหมดเลยเจอนะผมก็เรียบร้อยเลยไม่เหลือแล้ว
เรียบร้อย
ถ้าองค์ทองคำนี่เมื่อกี้เล่นกัน5 ล้านนะ
อะไรนะ
ใช่ใช่องค์ทองคำเมื่อกี้เล่นกันหลายล้านเลยฮะก็มีตั้งแต่ 4-5 ล้านขึ้นไปองค์ที่เป็นเหรียญเลื่อนเนื้อทองคำแต่ด้วยตัวเนื้อพระเขาไม่ใช่เป็นทองคำ
ผมดูการถลอกเช็ดถูไถแล้วนะมันไม่มีรอยถลอกมันถ้าพระเป็นกระไหลหรือว่าชุบหรือว่าเปียกนะ
อย่างนี้นะคือถ้าเนื้อทองคำอ่ะพระเขากดมันจะคมกว่านี้ฮะแล้วผิวพื้นองค์พระพวกนี้มันจะมีเส้นเส้นคมๆฮะคราวนี้ของน้าไม่มีไงอันนี้เราพูดความจริงนะน้าห้ามโกรธผมนะ
มันเป็นเพราะอะไร ไม่โกรธได้ไงมันได้ความรู้ก็โกรธได้ไง ต้องเอาความรู้ ต้องยึดเหนี่ยวความที่เป็นจริงอ่ะพูดง่ายๆ
ครับนะมีหลวงปู่โต๊ะอ๋อเนี่ยหลวงปู่โต๊ะเนี่ย
โอ้โห
อันนี้ให้อาจารย์เป้ดู
หนังสือมา
อันนี้พระเก็บมานานนะครับ
ไม่ได้ ก็เก็บไปเรื่อยๆปล่อยไปมั่งเก็บมั่งใครซื้อก็ปล่อยนะ
อันนี้ใช่ขุนแผนวัดใหญ่ไหม
ใช่นะครับนี่ของแท้นะนี่บุด้วยทองคำนะ
จริงป่ะนะ
จริงที่นะถอดดูดีกว่ามันต้องดูด้วยตาเมื่อกี้ผิดพลาดพระองค์แล้วดูได้ไหม
มันจะมันมือผมนะ
เคลือบเหลืองบุด้วยทองมีไม่กี่องค์ในประเทศไทย
อันนี้ทองคำแท้ไหมฮะ
แท้ครับ
ทองคำก็ 19.99%
ก็น่าจะใช่นะ
ขอซื้อทองได้ไหม
ก็ดูว่าอย่าให้ดีๆแล้วกันอย่าให้สึก
เท่าไหร่ครับนะ
องค์พระ
กรอบอะ
กรอบไม่พูดถึง
กูว่าโดนน้าต่อยแน่เลย
กรอบไม่พูดถึง
เชี่ยกูว่าโดนน้าต่อยแน่เลย โอ้ยดูหน้าพี่เป้ก็รู้แล้ว เป้ดูเครียดๆเหรอ
ตั้งใจตั้งใจนั้นมันต้องมีตะกรุดปะ
ฮะ
มันไม่มีตะกรุดอะ
มีอยู่ข้างล่างป่ะ
นะถ้าไม่มีตะกรุดนี้ถือว่าเก๊เลยนะ
สงสัยมั้ง
เอาแล้วพี่เป้พูดอย่างนี้
มีไหม มีไหมมีตะกรุดไหม
ไม่มีตะกรุด
ขอคืนเลยนะโอ้ดูดิ
ดูองค์อื่นหน่อย
มีอีกเหรอ
ไม่
ร้องแล้วเป็นไงล่ะร้องแล้วเลย
ดูพระง่ายๆ
นี่ดูพังง่ายๆด้วย
เอาง่ายๆ
นี่อะไรนะ
เพราะอะไร เพราะอะไร
แกล้งพี่เป้ผมปะเนี่ย
ดูไม่เป็นอันนี้ดูไม่เป็นนะผมก็ไม่ใช่ดูเป็นอยู่แล้วแหละเปิดหนังสือนี่แหละ
อ่ะ โอเอี่ยม
แท้ๆนี่รวยนะครับ
โอ้เจ้าแท้นี่ต้องหลายล้านนะ
หลายล้านนะครับดูไม่เป็นครับ
ดูธรรมชาติดูความเก่าพอเป้
อ่ะ ดูไหนไหนดูอันไหนดูได้
อุ้ย เป้มาอีกแล้วฐานหนึ่ง โทษนะครับอันนี้ไปเปิดแผงพายไหนมาฮะ
ไม่อยู่ที่บ้านก็ดูคนเดียวตลอด
นะฮะ ดูถามจริงดูหมดไหม เรียบร้อยฮะพี่เป้มอบตำแหน่งให้ผมแล้วฮะ รอบที่2แล้ว
ดูผมไม่ไหว
แพ้
อันนี้คือถาดโลหะครับน้าพาเยอะมากเลยอ่ะ
หนาว
โอ้โหพี่ไม่ทันนึง
เฮ้ยพ่อเกินเป็นบังคาร
พอเงินเพื่อบางคารโอ้โหอันนี้ผมขออนุญาตคืนก่อนได้ไหม
ได้ ในที่ว่าประวัติเนี่ยเขาไม่มีนะแต่นี่ว่าเป็นสิงตัวผู้ตัวเมียนะเนี่ย
จริงป่ะฮะ
ไอ้นั่นน้องดูเลยตัวผู้ตัวเมียดูยังไง
อ๋อนี่สิ่งตัวผู้ตัวเมียและตรงกลางนี่เป็นลูกเหรอครับ
อ่ะน้องดู เป็นสีบัวคอนพอเดิม
นี่เมื่อกี้ที่เพิ่งเช่ามานี่ไอ้ที่เอาโชว์เมื่อกี้นี่ใช่ป่ะ
เพราะเดิมแต่พระมันไม่คมนะพระพวกนี้เขาแต่งตะไบคมกริบเลยฮะ
ตอนนั้นพระปั๊มไม่ใช่
เขาหล่อปั๊มแล้วก็มีเก็บแต่งตะไบนะ
ใช่ใช่พระปั๊มเนี่ยพระปั๊มเนี่ย
สอนจระเข้แล้ว
เดี๋ยวแค่ตัวผู้ดูหน่อยนะแค่ตัวเมีย
นะผมไม่เป็นตัวผู้ดิผมเป็นตัวเมีย
แล้วสิงห์สันนิษฐานว่าเป็นงาได้ไหม
อย่างที่บอกแหละพระองค์นี้นะเขาหวง คือแบบรักหวงเนี่ย
ใช่
เงินซื้อไม่ได้หรอก
ใช่ทีเขาแหวนติดคอเนี่ย
2-3 แสนนั่นปล่อยไหม
เดี๋ยวต้องถามเจ้าของดูกัน
4-5 แสนนะ
เขาสงสัยจะเอาแล้วมั้ง
เอางั้นเอาอีกทีเลยนะฮะผมไม่เชื่อเนี่ย
ไปปล่อยเขาให้มา
เมื่อกี้บอกปล่อยเงินซื้อไม่ได้หรอกถ้ามันไม่มากพอใช่ไหม
แล้วก็คุย ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็จบคืออย่างนี้ผมดูพระนะเขาแล้วว่าส่วนมากอะพระที่ได้มาเนี่ยก็ฟังประวัติคร่าวๆเนี่ยจะเป็นพระที่แบบได้มาแบบเพื่อนๆแบ่งกันมาบ้างเนอะก็ไม่ใช่แบบว่าไปเอามาจากวัดเนอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพ่อเดิมเนี่ยก็เป็นพระเก่านานๆน่าจะทันไหม
ไม่ทันหรอกครับ
ไม่ทันเนอะผมคืนน้าก่อน
2470 ได้ครับ
นะส่วนไอเนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นพวกชินราชเนอะอินโดจีนพวกเนี้ยถ้าพระแท้พวกเนี้ยเขามีโค้ดกับไม่มีโค้ด
ครับ
ของน้าเนี่ยเขามีโค้ดหมดเลยโค้ดน้าเนี่ยมันเป็นโค้ดคนละตัวเอากับของแท้สรุปเลยโค้ดก็ไม่ได้
เก็บ ทำไม่ถูกเลยทำจนน้องเองไม่ถูก
ไม่เป็นไรพี่เป้เข้าน้ำเลยพี่เป้บอกไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวนะ
ใช่ฮะเพราะว่าน้าเล่นพี่เป้เข้าน้ำเลยฮะพระน้าเยอะมากพี่เป้บอกไปก่อน
มีอะไรที่ ได้ไหม
อันนี้เหรียญพระสงฆ์จริงเหรียญพระสงฆ์อย่างนี้พระเขาตื้นไม่แท้ คือถ้าแท้เนี่ยความคมชัดมาเลยนะ เป็นไรไหมฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไงต่อ
เอาไงล่ะ
จะรอพี่เป้ก่อนไหมหรือว่าน้าจะปิดเลย
เป้เขาไม่สู้แล้ว
อ๋อเป้เขาไม่สู้นี่ เป็นไงล่ะเป้เขาไม่สู้แล้วนี่โอ้โห ภูมิใจ เอาพระมาเยอะจนพี่เป้เดินหนีเลยภูมิ
เรื่องนี้นะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
คืออย่างที่บอกว่าวันนี้เราเอาพระมาดูกันเนอะถ้าเรายังไม่ตรงสเปคกันเราไม่เช่ากันนาก็ไม่โกรธผมกับพี่เป้เนอะ
ไม่เป็นไร ครับครับครับ
มีเครื่องบ้างไหม
มีนี่
เอางี้โกรธผมหรือโกรธพี่เป้บอกมาเลย
สองคนดีบอกว่าไม่ลำเอียง
อุ้ย ไหนๆก็โกรธกันแล้วปิดร้านเลยดีกว่าไปดูตีแมวก่อน
ไม่ปิด ปิดออกไม่ได้ไปรุ่นเยอะเลย
อยู่ที่แมวเลย
อ๋อโอเคนะฮะเราเล่นนะเราเล่นนะก็วันนี้เอาพระมาดูก็ดูให้น้าแหละถ้าชอบผมเช่าให้ถ้าไม่ชอบอาจจะยังไม่เช่าเนาะ
ไม่ไหว ได้ ใช่เพราะไม่มีสายไฟไปได้ไงฮะ
โอเคครับนะ ได้ครับ
เอาไว้ก็ติดมือเปล่าเหมือนลุงอะเหมือนพี่อะพี่ติดเพียบเลยเต็มบ้านไปหมด
งั้นวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะ
ได้ไง ได้
โอเคครับเดี๋ยวผม
ได้
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คนนี้ผมมีเพื่อนมาคนหนึ่งเป็นตากล้องแบบระดับประเทศเลย
ครับ อุ้ยอันนี้ให้ดูได้ไหม
ได้คนนี้
เอา
เขาศรัทธาหลวงปู่โต๊ะด้วย
ให้กล้องดู
แต่ไม่รู้เขาอยากจะออกหน้าหรือเปล่าพามาเขาจะเอาหลวงปู่โต๊ะมาให้เอ็มดู
นี่ เอามาเช็คว่าเป้
เช็คดิเอามาแห่
ถ้าเช็คก็ต้องเก็บตังค์นะ
เอามาแห่เอาเหรอ
เก็บตังค์องค์ละ 500
องค์เท่าไหร่องค์ละ 500แต่เอ็มไม่ต้องออกบัตรให้เขาก็ได้
โอเคนั้นมาดูมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นนท์สวัสดีครับ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นเลยพี่นนท์ถ่ายคนมาเป็นพันคน
จริงเหรอ
พอออกกล้องตื่นเต้น
พี่นนท์เนี่ย
ผมไม่เคยเห็นเขาตื่นเต้นเท่า
ดูครับมือสั่น
โอ้สั่นพาร์กินสันเลยมั้ย
วันนี้เลย แต่ผมแนะนำให้พี่นนท์ Super Very Snapshot ครับผมก็เป็นตากล้องระดับประเทศครับเก่งมากแล้วก็คุยกันมานานละเรื่องเช่าพระเนอะตั้งแต่ช่วงโควิด
เทส ใช่ครับช่วงโควิด
แล้วพี่นนท์ก็ไปเช่าไปจริงๆเต็มคอวันนี้เอาอะไรมาให้พี่เอ็มดู
พี่ ไม่ไปพี่นนท์ไปเช่าพระมา
ใช่ครับเราไม่เคย เช็คที่ไหนครับ
ส่วนมากเช่าพระเช่าที่อื่น
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่เคยเช่าผมเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เช่าหลวงปู่โต๊ะมาหลายองค์
แต่ไม่เคยเช่าผมเลย
แต่ดู YouTube ตลอดครับแฟนใช่ครับ
ดูตลอดเลยแต่ไม่เคยซื้อเลย
ใช่ครับ
ไม่เคยซื้อผม
เขารู้แล้ว งอนนะงอนนะ
คือมันย้อนแย้งแบบทำไมติดตามแล้วไม่เช่ากันเลยไม่ช่วยกัน
คนนี้เขาศรัทธาหลวงปู่โต๊ะด้วย
เอา ส่วนมากเช่าพระเช่าที่อื่น
ใช่ใช่ใช่ เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกครับใช่ครับ
อ๋อแต่อย่างนี้บอกเป็นตากล้องใช่ไหมพี่เป็นแบบเป็นตากล้องมืออาชีพด้วยก็อย่างที่บอกไปว่าอย่างนี้งานเขาเยอะแน่นเอียดหมดแล้วถ้าใครจะจ้างติดต่อไม่ต้องนะฮะเพราะงานเขาแน่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ ยังว่างอยู่ยังว่างอยู่ครับว่างอยู่ว่างอยู่ว่างอยู่
โอเคเราเล่นนะติดต่อได้ครับเมื่อกี้ IG เปิดให้ดูแล้วเนาะ
ครับว่างอยู่ครับ
สุดยอดสุดยอดครับยอดฝีมือ
เดี๋ยวขึ้น IG ให้พี่เขา
ระดับโลกไปถ่ายปารีสมาครับเอาพามาดูดีกว่า
วิขอบคุณครับ
มา
คือวันนี้เป็นพิธีการพิเศษว่าจะเลือกว่าใครจะดูพระให้พี่ถ้าเอ็มดูอ่ะก็ชัวร์กว่า
อื ม
ซื้อปลาร้าเลยอ่ะซื้อถูกเลยอ่ะ
โดน ทุบซื้อปลา ซื้อปลา
มาวันนี้ผมยอมเป็นโจรอ่ะ
แต่ว่าถ้าจับได้ผมอ่ะผมก็อาจจะเช่าแพงกว่า
อ๋อ
แต่พี่ไม่ได้จะมาขายที่พี่มาแห่เฉย
นั้นหยิบเลยพี่
แค่อยากเอามาให้ดูครับแบบเช่าไว้นานแล้วอะไรเงี้ยฮะ
ดูเฉยๆผมจับไม่ได้นะผมดูอย่างนี้พอนะ
แต่ได้แต่ได้แต่ได้ใช่ใช่
แต่ได้
แหม
ลายเอาคุณครับ
เอ้
โอ้พี่เป้อีกแล้ว
ย
เดี๋ยวไปดูที่บ้านกันเลยนะเนี่ยความจริงอ่ะ
ไม่ต้องมานี่เหรอ
ไม่ต้องมาดูดีกว่า
พี่เป้ก็ไปดูกันสองคนก็ได้ไม่ต้องมาที่นี่
บายนี่มาทำคอนเทนต์ด้วยรบกวนด้วยครับ
ฝากดูให้หน่อยครับพอดีแบบเช่ามานานมากนะครับ
โอเคฮะ
นี่นะครับมีทั้งปลดหนี้แล้วก็ยันดวงเล็กไม่มหาเสน่ห์ฮะ
เฮ้ย พี่เป้รู้เลยเหรอ่ะ
พูดที ไม่รู้มาก่อนแล้วไง
อ๋อที่เราดูกัน
คุยมาก่อนแล้วคุยมาก่อนแล้วนี่คือปลดหนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้ครับ
นี่คือยันดวงเล็กแล้วมหาเสน่ห์
อยู่ที่คอครับผมใช่
เห็นมีมหาอ๋อที่คอไม่ให้ดูมหาเสน่ห์ไม่ให้ดูมาเรามาสนุกกันดีกว่าครับ
ให้พี่เป้เช็คก่อนว่าพระเนี่ยเช่ามาเนี่ยแพงไหมราคาเท่าไหร่แล้วซื้อกับใครมาไม่ซื้อกับเอ็มหัตถ์เทพเหรอ
เดี๋ยว
ไม่เกี่ยว
จริงๆวันนี้ว่าจะมาดูเพิ่มอะครับ
เยอะมาก เอ้ยมี
จริงป่ะ
ใช่
อะไรบ้างมีอะไรบ้าง
แต่ว่าไม่มีครับจัมโบ้สองครับอยากมาดูเพิ่ม
เฮ้ยเอา
นี่ไงของพี่เป้นี่ไง
ขอคุณเป้ได้ไหม โหเนี่ย
องค์นี้สวยมากครับเนื้อใบลาน
สวยจริงครับ
ใบจะเป็นใบลานที่ไม่โดนน้ำมนต์
เห็นเป้ชอบชอบชอบ
พี่ไม่ปล่อยไม่แพงหรอกพี่300,000พอ
ราคาเบามากเลยอ่ะ
เบาเบากระเป๋าเลยนะราคาเบากระเป๋าขอบคุณมากครับสับพระเปิดแพงเกินที่เขาเรียกว่าอะไร
เปิดโหดแล้วกันเปิดโหดมันโกรธใครมา
เปิดโหด
เปิดโดนไม่กดใครมา แล้วส่องตัวเองทำไมเดี๋ยวก่อนดูยันเราพี่ส่องอันนี้ไปก็ได้
เออ
อ๋อนี่แลกกันดูใช่ไหม
แลกกันดูครับ
เอ๊ะทำไมไม่ดูกันที่บ้านมาดูที่ร้าน
อันนี้แท้ตาเปล่านะครับ
แท้หรือเปล่า
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเกิดส่องแล้ว
เกคาตา ก็ตอนนี้เป็นช่วงระหว่างที่เป้กำลังดูเช็คว่า
นี่ไม่เคยเช็คที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ
พระ แท้หรือเก๊และหนังสือที่เขาดูเนี่ยเป็นหนังสือคัมภีร์ร้อยล้านบอกตำหนิจุดต่างๆ
ใช่ ซื้อที่ไหนครับ
ซื้อที่นี่ได้เลยพี่
อ๋อเหรอครับ
มียังพี่
มีนะครับ
หนังสือคนอื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ พอละจบเลยหนังสือไม่เคยขายได้เลย
คือความจริงแล้วมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรตัวบิดอะตัวบิดเนื้อปิ้น
เนื้อปิดอ๋อมีบิดมีการบีบจับด้วยอะไรเงี้ยมีร่องรอยการบีบร่องรอยการจับจากบล็อกแล้วก็เนื้อมีเนื้อปิ้นบางๆคมๆได้ไหมฮะองค์นี้
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ตื่นเต้นทำไมพี่
กลัวแบบไม่แท้อะครับ
ผมว่ามันเหมือนมากเลยอ่ะมันก็น่าจะใช่แล้วแหละแท้แล้วแหละ
โอ้ยทั้งเหมือนก็ต้องแท้แล้วเป้
อ้าว อุ้ย
จาน
อ๋อได้ครับ
ต้องให้อาจารย์
แท้ผมดูแล้วก็แท้จานดูแล้วก็ว่าแท้จานบอกตำหนิได้ไหมว่าดูยังไง
แท้ คืออย่างเงี้ยพระอันดับแรกเขาคมไหมครับอย่างที่พี่เขาศึกษามาผมว่าพี่เขาศึกษามาพอตัวว่านิ้วมือติดครบคมนะแล้วก็แบบมีพระศกคมชัดตะกรุดเนี่ยมันจะเป็นตะกรุดเงินแปะตังบางทีมันจะไม่ใช่แบบเป็นตะกรุดพวก
คมครับ
เป็นออกสีขาวๆเหมือนพวกสแตนเลสนะฮะแล้วก็รายละเอียดพวกด้านหลังเนี่ยมันจะมีเนื้อปิ้นๆตั้งๆพวกเนี้ยนะครับพวกนี้ถ้ามีเนี่ยโอกาสแท้สูงครับ
ตะกรุดนี่ก็มันจะลึกเข้าไปมองไม่เห็นนะเนี่ย
แต่
ตะกรุดองค์เนี่ยมันจะปั๊มมาด้วยระนาบไปกับตรงเนื้อองค์พระครับมันก็จะกลายเป็นว่าเป็นพระที่แบบตะกรุดเนี่ยบี้แบนลงจมลงไปในเนื้อพระก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดูง่ายใช่ครับ
อืม
ถ้าปล่อยเท่าไหร่ครับ
พี่เช่ามาเท่าไหร่ดีกว่า
30,000 กว่าบาทอะไรเงี้ย
ถ้าประมาณ 2-3 ปีแล้วเนี่ยผมว่าองค์ประมาณ 30,000 30,000หน่อยๆผมว่าซื้อได้ปัจจุบันองค์หนึ่งก็มีขยับขึ้นบ้างในองค์ที่มีต่างอิวเยอะก็จะได้
อ่า ตอน อ๋อ
40,000 50,000 แล้วแต่บางองค์ทะลุเป็นแสนก็มีฮะ
โอเคครับ
ใช่ครับ
ต่างอิ้วคือตรงไหนนะ
ต่างอิวคือเนี่ยครับ
ดำๆอ๋อจะ
อันนี้มีไหมครับอันนี้มีปะอันนี้ไม่มี
จะเป็นสีส้มๆครับของพี่จะเป็นเนื้อโซนดำเลยจะเป็นเนื้อออกโซนดำๆเป็น
อ๋อ
standard ตรงนี้ครับ
ก็จะ40,000ประมาณนั้น
ก็ใช่ครับจะอยู่ประมาณนี้ฮะเห็นบอกมีองค์เนี่ยครับ
นี่ครับมี
มีปลดหนี้ครับ
ปลดหนี้ครับ
ปลดนี่เดี๋ยวครับให้พี่เป้ดูฮะ
ทำไมข้อเท้าเส้นเล็กและคม ดูยากเหมือนกันนะปิดตา
เป็นไงพี่เป๊ะ
จริงๆดูตรงนี้นะครับตรงเนื้อปิ้นเนื้ออะไรพวกนี้รายละเอียดพวกนี้ดูได้หมด
แต่ละเนื้อก็ตำหนิเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเขามาจากบล็อกเดียวกันนะฮะก็จะเหมือนกันไม่ต่างกันนะครับ
อ๋อ อืม
จานอันนี้ดูไม่ออก
เฮ้ย
ไม่แต่ผมดูไม่เป็นอยู่แล้วแต่
เหรอ แลกไหมครับ
ปลดนี้แรกกับจัมโบ้
ใช่ครับได้ไหม
ต้องคุยกันเองนะ จริงพระพี่เขาแท้อยู่แล้วล่ะ
อ๋อ
พี่พระแท้อยู่แล้วอ่ะเหมือน
ผมดู YouTube คุณเอ็มครับเลยได้ข้อมูล
ขอบคุณมากครับก็จะมีแบบวิธีการดูพระเบื้องต้นด้วยใช่ไหม
เบื้องต้นแบบเลยดู ใช่ครับก็เลย
ขอบคุณมากครับ
แบบกล้าที่จะเช่า
แต่ไม่ได้เช่าผม
ใช่ครับผม
เฮ้ย
<laughs> ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
จานวันนี้ที่เอ็มที่ร้านเอ็มมีอะไรบ้างเอาดูหน่อยดูหน่อย
ข้างหน้าครับข้างหน้า
ชุดนี้คือเป็นพระที่เราเช่ามาที่ร้านนะฮะแล้วเราก็จะมาทำเป็นบัตรรับรองพวกเนี้ย
อันนี้สรุปแท้ใช่ไหมครับ
บัตรรับรอง อันนี้แท้พี่อันนี้แท้ครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้ครับของพี่ผมดูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมคุย
ได้ครับ
นี่ก็เป็นบัตรรับรองพระนะฮะเป็นของที่ร้านอันนี้เป็นพระของที่ร้านนะครับ
ขอตัวนะครับ
ที่เช่ามาวันนี้
สวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดี
ขอบคุณมากครับ
เอ็มสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
แล้วเราก็จะมาออกบัตรนี้แล้วเพื่อไปปล่อยต่อ
ไอ้หากู
ไอ้เป้
พี่ดอนพี่ดอนอย่าเพิ่งไปดิพี่ดอนพี่ดอนจะเอาไปไหนอ่ะพี่ดอน
เรียบร้อยนะฮะตายแล้วนะบอกมากับมิตรมากับมิตรไอเราก็ว่ามิตรภาพที่ไหนได้มากับมิจฉาชีพแต่เดี๋ยวไปคุยกันเองเดี๋ยวผมต้องทำงานต่อนะฮะก็ให้เขาไปเคลียร์กันเองนะเพราะว่าเขามาด้วยกันนะครับเชิญเลยครับพี่เดี๋ยวรอนานสวัสดีครับมาไหนครับพี่
มาจากเพชรครับ
เพชรบุรีตัดใหม่
เพชรบุรีเลย
ตัดใหม่
ไม่ตัดไปอ่ะเพชรบุรีเลย
อ๋อโอเคฮะมาใกล้เชียร์แถวเพชรบุรีตัดใหม่
จังหวัดเพชรครับ
โอเคฮะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษเพชรบุรีตัดใหม่
อย่าให้มี ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้
ตัดใหม่
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
นี่ นึกว่าเอาทองมาขายนี่นะฮะพี่เขาเอาพระมาปล่อยนะจะเป็นปิดตายาลุงเล็กนะครับกับองค์นึงนะเป็นสมเด็จวัดระฆัง100 ปีใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นวัดระฆัง100 ปีนะฮะ
ครับผม
เท่าไหร่พี่
อันนี้ของเพื่อนผมฝากมา
เขาบอกไว้ไหน
เขายังไม่ได้บอกเขาว่าให้พี่ลองมาตีแล้วเดี๋ยวผมจะโทรบอกก็ได้
จริงๆอย่างที่บอกว่ามันก็ต้องดูพิมพ์อะถ้าพิมพ์ที่เขาเล่นกันนิยมมันจะแพงหน่อยแต่พวกนี้ไม่ได้อยู่ในพิมพ์ที่เขาเล่นกันนิยมเลยพี่ต้องถามเพื่อนก่อนนะอันนี้ของพี่ฮะ
อันเนี้ยที่ว่าโทรคุยกับพี่ไปแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นพาพี่ใช่ไหมฮะปิดตายันตรงเล็กนะฮะอันนี้พี่ตีราคาไงฮะ
32,000
อย่างนี้ฮะยันตรงเล็กเนี่ยพี่เขาแจ้งมาว่า 32,000 แต่องค์เนี่ยติดต่อเพื่อนไม่ได้
มาพอดี
เอามาแล้ว ของแท้
เหรอเออสมเด็จ
สมเด็จเสร็จทุกลาย
อ้าวไม่ได้ถามมันละ
เรียบร้อย
โอเคโอเคแต่เปียโทรถามนี้ ไปถามอีกองค์นี่คนละองค์
วันนี้จบหรือเปล่ามาสกไกลเลยมาจากเพชรบุรีสมัย
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
รอราคาที่เขาฟังแล้วก็ไม่แรงมากเขาว่าประมาณ7-8 พัน ไม่ปล่อยยังไม่สำเร็จอ่ะ
ปี15ไม่ได้บล็อกนิยม
เขาว่าไม่ใช่บล็อกนิยม
ไม่ใช่ คือพระมีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหลายๆหมื่นต้องบอกเขาอย่างนี้คือถ้าไม่ปล่อยไม่เป็นไรฮะเอาองค์เดียวก่อนก็ได้
คือไม่ปล่อยนะสมเด็จ
แต่พระเขาเล่นประมาณนี้แหละฮะถ้าไม่นิยมก็ไม่ได้ถึงหมื่นอยู่แล้ว
สมเด็จกลับนะโอเค
บอกเดี๋ยวเขาอย่าว่าผมนะมีไมค์อยู่ข้างเดี๋ยวได้ยิน
อ๋อ
มีแอบด่าไม่
ไม่
ด่าผมนะ
เขาว่าไม่เป็นไรใจมัน15
ก็อยู่ที่เจ้าของพระเลยฮะเขาตีราคาอย่างนี้ฮะพระที่พี่มาปล่อยเนี่ยจริงๆหลักๆอ่ะพี่เขาเอายันองค์เล็กมาดูแล้วเราก็เหมือนคุยราคาเบื้องต้นเอาไว้
อืม
30,000
32
เอา 32,000 ก็ง่ายๆครับพี่เขามาไกลเหมือนกันก็เราก็คุยราคาตามที่ตกลงกันไว้แหละองค์นี้เนี่ยอันนี้พี่รู้เนอะนิ้วเขาไม่ได้แบบเต็มสวย
ครับผม
เพราะนั้นเนี่ยฟอร์มนี้ก็จริงๆเอาไปก็ไม่ได้เพิ่มได้มากกว่านี้หรอกพี่เห็นพระพี่เนาะ
ครับผมครับ
คือนิ้วเขาจะแบบไม่ได้เรียงสวยเป็นแท่งๆนะ
ครับผมครับ
เพราะนั้นผมบอกก่อนนะที่แจ้งไปก็ดูตามสภาพประเมินตามนี้เลยงั้นเดี๋ยวจบไปพี่ 32,000 ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
พี่เดินทางมาไกลเดี๋ยวจะได้รีบกลับด้วย
ครับ
โอเคครับ
โอเคฮะขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอเคครับก็จบไปเรียบร้อยนะฮะเมื่อกี้ก็เช่าอยู่ปุ๊บแล้วก็หยิบแล้วก็วิ่งราวกันออกไปเลยนะครับก็ถือว่าวันนี้พี่เป้อารักษ์เนี่ยมาสร้างสีสันนะครับในการทำคอนเทนต์วันนี้เนาะนะใครที่แบบชอบคอนเทนต์แนวแบบเช่าพระนะมาดูพระนะฮะก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยแล้วก็วันนี้อย่าลืมนะฮะฝากเสื้อสวยๆนะครับนี่ฮะ ลงดุมบอยนะครับนี่พี่เป้นี่บอกเลยว่าตั้งใจทำมากนะเป็นเสื้อแบรนด์ที่ของพี่เป้เขานะฮะวันนี้พี่เป้เขาก็นำให้ใส่นะเพราะว่าผมเนี่ยเป็น FC อยู่นะฮะผมก็แบบพี่เป้มีอะไรแนะนำนะเขาก็จะมีแบบทำเป็นพวกจี้บ้างนะเป็นเสื้อบ้างแล้วแต่นะครับก็ใส่สบายนะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยประมาณนี้นะครับชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์ครั้งหน้าจะมีใครมาหาผมอีกจะมีใครเอาพระมาปล่อยผมอีกนะฮะเดี๋ยวไปรอรับชมกันในคลิปหน้าครับผม